อืม ข้อสุดท้าย ผมไม่เคยทำงานพวกนี้เลย ผมจะทำได้เหรอครับ
งานเก่าของพ่อเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินและการลงทุน โปรเจกต์ใหญ่ๆผ่านมือของพ่อมาเยอะแยะไปหมดแล้ว ร้านอาหารแค่นี้เรื่องเล็ก
ใหญ่ว่ายังไงครับ
เฮ้ยลง เอ็งว่าไงวะ
อืม อืม มันก็น่าเสี่ยงอยู่หรอกนะ แต่ถ้าเกิด มันเจ๊งขึ้นมา เราจะลำบากไหม
ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ ผมจะไม่ยอมให้ใครลำบากหรอก
งั้นก็แล้วแต่เสือแล้วกันลูกเอาไงก็เอากันลูก
ก็ ลองลุยดูสักครั้งแล้วกันครับ ถ้าเราเต็มที่กับมัน ถึงเจ๊งก็คงไม่เจ็บตัวมากหรอกครับ
ตรงนี้สิ ถึงสมเป็นลูกของพ่อ
ทะลึ่งนักเอ็งเนี่ย
โอ้แม่แม่นี่
อืม
เอ็ดหาคนให้กู้ได้เร็วจังเลยนะครับ
ไม่ใช่หรอก คนนี้เป็นเพื่อนเก่าของพ่อเขาทำงานอยู่ที่สถานทูต พ่ออยากจะรับไทเกอร์เป็นลูกให้ถูกต้องตามกฎหมาย ถึงแม้ พ่อไม่เหลือสมบัติอะไรแล้ว แต่พ่ออยากจะให้ไทเกอร์มีสิทธิ์เท่ากับคนในตระกูลตอนต้น ทุกคนนะมี มาพอดี Nick! Same here. How are you? Good, good. My son, Tiger.
สวัสดีครับ Hi.
Let's go have a seat. Yeah, it's okay. Starting up on uh, some restaurant and stuff like that and stuff like that. Paperwork, paperwork.
ทำอะไรอยู่ไหนเอ๊ะ
ทำแผนการตลาดของร้าน ถ้าเราวางแผนรอบคอบมีข้อมูลที่ถูกต้องและก็แม่นยำ โอกาสขาดทุนจะน้อยลงไปเยอะ
เอ็ด ผมมีเรื่องจะสารภาพ
เรื่องอะไรลูก
ผมเคยคิดว่าที่เอ็ดมาหาผม ไม่ใช่เพราะว่ารักผม หรือว่าอยากจะเจอหน้าผมหรอก แต่เป็นเพราะว่า เอ็ดไม่มีที่ไปแล้วก็กำลังจะตาย แต่ที่ผ่านมา เอ็ดทำเพื่อผมหลายอย่าง ทั้งที่เอ็ดไม่สบาย และไม่จำเป็นต้องทุ่มเทมากขนาดนี้ก็ได้
พ่อทำเพื่อลูก ไม่มีคำว่ามากเกินไปนะไทเกอร์ พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีไม่เคยทำหน้าที่ของพ่อให้ไทเกอร์เลย ทำแค่นี้ ยังถือว่า น้อยเกินไปด้วยซ้ำ
ไม่จริงเลยครับ ตั้งแต่วันที่เอ็ดปรากฏตัว ผมก็ไม่ใช่ ไอ้ลูกไม่มีพ่อ ให้ใครมาชี้หน้าด่าได้อีกแล้ว ผมขอโทษนะครับที่ คิดในแง่ไม่ดีกับ กับพ่อ มาตลอด ยกโทษให้ผมด้วยนะครับ
ฉันไม่เคยยอมให้ใครทั้งนั้น ฉันไม่เคยทำอะไร
พ่อทำงานต่อเลยครับเดี๋ยวจะ
ให้ใคร
มีเวลานอนน้อย
แพ้ให้เธอทั้งหัวใจ
เดี๋ยวไทเกอร์
เหตุผลมันคืออะไร
ขอพ่อกอดทีสิลูก
ฉันที่หลายคนบอกดูเข้มแข็ง ฉันไม่มีแรงขัดใจเธอสักที คงเพราะหัวใจที่เธอมี ดีกว่าคนไหนไหน ต่อไปนี้ นี่คือคนของเธอจากนี้ ถึงมีอะไรโหดร้ายกระเทือนถึงจิตใจ ขอเพียงแค่เธอบอกเพียงเธอกอดฉันสัญญา ถ้าฉันยัง
พ่อต้องทำ
หายใจ
ชีวิตไทเกอร์ให้ดีขึ้น
ฉันจะไม่ยอ
พ่อสัญญา
ม ให้ใครมาทำน้ำตาเธอลินหลั่งไหล ฉันสัญญา
ขอบคุณครับ
โอ้ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอ
นึกว่าใคร คางคกขึ้นวอ ฟุกรวยเข้าหน่อยทำเป็นพยอง
เจอก็ตัดเก็บเอาไว้ เขาจะได้รู้ว่าเมืองไทยลงข่าวเขายังไงบ้าง
หลอกตัวเองแล้วมีความสุข มีกำลังใจต่อสู้กับงาน ทำต่อไป
แค่มองหันมาจะเจอ คนเดียวที่คอย
เพราะในเสือใช่ไหม มุกถึงอยากจะกลับจากเมืองไทย เวลาเปลี่ยน ทุกอย่างก็เปลี่ยนนะมุกพ่อไม่อยากเห็นมุกเสียใจ
แม่ตายแล้ว ฆาตกรแกฆ่าแม่ฉันทำไมฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก